โอ้ยต้องไปที่ร้านแล้วเนี่ยโอ้ย มาผมก่อนละกัน
ขอจานทำหน่อยค่ะ
เลย ทำไมฉันต้องทำงานคนเดียวด้วยเนี่ยทำไมมาคนเดียวด้วยเนี่ย วันนี้เอาการแค่หนึ่งตัวแล้วกัน ปิดร้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนก็มา โอเค เย้เย้จัดร้านเสร็จแล้ว ค่ะเลย
เรียกเข้ามาเลยค่ะเรียกเข้ามาเลยค่ะร้านขนมมิกนี่ปิกนี่เปิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเพื่อนสวัสดี
นี่
อ้าวเจ้าคือมาทำอะไรที่นี่หรอ
อ๋อ เราเปิดมาเชิญนั่งก่อน เออเชิญไปนั่งทางนี้เอาอะ
งั้นขอเอาอันนี้นะอย่างหนึ่ง
เออไปนั่งก่อนเลย
ใช่ผมก็ยุ่ง ให้เขาจะมาจบปริญญาโททำไมก็มาเป็นแบบนี้เนี่ยให้กินน้ำรอละกันต้องทำให้เพื่อนให้ดีที่สุดแล้วแหละ
โอเคเขาเสร็จแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบแล้ว เดี๋ยวแถมให้เพื่อนสักหน่อย คงไม่ต้องใส่หรอกมั้ง แบบนี้มาจ้านี่น้ำนะ
เธอ ตอนนี้ฉันเธอ จบปริญญาโทอ่ะทำไมเธอก็มาเป็นแม่ค้าขาย ร้านไก่ย่างอะไรก็ร้านพวก
อ๋อก็ไม่มีงานอะไรให้ฉันทำแล้วนะ
ทำไมเธอจบปริญญาโทอ่ะทำไมเธอก็มาทำงานแบบนี้ด้วยเฮ้ยฉันอะเป็นบอสผู้จัดการแล้วแหละ
งั้นเดี๋ยวฉันไปหาของก่อนนะ
เออ ฉันไม่รู้ว่าร้านนี้จะอร่อยหรือเปล่า
เที่ยงแล้วกินข้าวก่อนแล้วกันเรา
ก็อร่อยนะ ทำไม มันน่าตกใจจังเลยทำไมมัน
อุ้ยเอาของให้หน่อย
นี่เธอฉันจะมาสมัครอยู่ที่เนี่ยบอสเขาอยู่ข้างในหรือเปล่า
อ๋ออยู่เชิญทางนู้นเลยนะเอ้ย ทางไหนก็ได้เชิญเถอะ
เฮ้ย
ค่ะขอกินข้าวเที่ยงก่อน นี่ตาก็
เธอ
อ้าวเธอไม่อะไรไม่อะไร
ฉันได้งานแล้วแห
ดีใจด้วยนะ
เออ แต่ร้านเก่าแบบเนี้ย ฉันได้เป็นผู้จัดการอ่ะ เธอก็ยกทิ้งไปเลยนะ
ทำไมมาดูถูกกันล่ะ แล้วก็เป็นร้านเล็กๆ ไม่ใช่หรอ
อะ เธอว่าไงนะ เธอก็ไล่เอาของออกไปจากที่นี่ไปหมดเลย
ทำไมล่ะ
อ้าว รายได้ของบริษัทมันน้อยสิ เดี๋ยวฉันต้องเอาตรงนี้ไปขายแล้วแหละ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
นี่แหละ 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 หยุด หยุดนะ หยุดนะ
บอส
ก็ฉันนี่ไง
บอส ของที่นี่
ขอโทษนะคะ ลืมผิดไปแล้ว เดี๋ยวจะ
ไม่ ฉันไล่เธอออก โอกาสน่ะมันมีแค่รอบเดียว
แต่ที่เราเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่
ถ้าเธอเป็นแบบนี้ เธอไสหัวไม่เป็นแฟนฉันดีกว่า
ฉันไม่เป็นเพื่อนเธออยู่แล้ว ออกไปเลย ไสหัวไป
ขอบคุณค่ะ
เอาเร็วบอก